รมณ์อีกเลยนะเอามาเป็นอารมณ์กรรมฐานนะโยมแล้วก็ทำต่อ เนี่ยอย่างนี้ยากไหม ยากแล้วใช่ไหมแค่เรียนก็ยากแล้ว แล้วทำไม่ยากกว่าเรา
ไป
<laughs>
เดี๋ยว
โอทาตะเตสังแปลว่าอากาศที่ไม่มีที่สิ้นสุด ฌานพีบุคคลเขาเพ่งไปที่ช่องว่างนะไม่มีต้นไม้ไม่มีอะไรเกะกะนะโยม ไม่รู้ขึ้นไปบนยอดเขาอะนะ เพ่งแบบไม่มีอะไรว่างๆเลยนะโยมโล่งๆเลย แต่ถ้าเริ่มต้นต้องใช้วงกลมนะแต่นี่ท่านหมายถึงว่าท่านได้ฌานขั้นสูงแล้วไง ได้ปัญจมฌานแล้วเพราะนั้นท่านไม่ต้องไปใช้วงกลมอะไร ท่านบอกเพ่งอากาศเท่านั้นล่ะ เพราะว่าฉลาดแล้วใช่ไหมได้ถึงปัญจมฌานแล้วไม่ต้องมีขอบเขตเลยแล้วให้ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้แล้ว ก็เพ่งอากาศจนฌานเกิดฌานนี้ก็คือ อากาสานัญจายตนะฌาน แล้วถ้าจะได้วิญญาณโยมรู้ไหม ตอนนั้นวิญญาณยังไม่เกิดทำไงต่อ
ก็เอา
ก็เพ่งฌานที่ตัวเองได้นะอากาสานัญจายตนะฌานฌานพีบุคคลเพ่งอากาสานัญจายตนะฌานโดยบริกรรมภาวนาว่า
วิญญาณ
วิญญาณัง
อาจารย์ตัง
อนันตังแปลว่า
วิญญาณที่ไม่มีที่สิ้นสุด
แล้วฌานก็เกิด ฌานนั้นเรียกว่า
วิญญาณัญญายตนะฌาน
วิญญาณังอนันตัง
วิญญาณัญจายตนะฌาน ไปต่อไหม ไปต่อให้สุดเลยต้องไปสุดๆเลยโยม ฌานพีบุคคลที่ได้อาวิญญาณัญจายตนะฌานแล้วพระสงฆ์อากินจัญญายตนะฌาน ทำไงต่อนะ เอาบัญญัติมาเพ่งแล้วนะ เพ่งบัญญัติแล้ว นี่ไงนัตถิภาวะบัญญัติเนี่ย โดยบริกรรมภาวนาว่านัตถิกินจิ นัตถิกินจิคือ
ไม่มี
นิดหนึ่ง
ก็ไม่มี
หน่อยหนึ่งไม่มีแสดงว่าพิจารณาความว่างอยู่เนาะ มันนิดหนึ่งหน่อยหนึ่งไม่มีอะ นัตถิกินจินัตถิว่าไม่มี
ก็เลยได้อากินเลย
อะ
ก็เลยได้อากิน
นัตถิกินจิปีกจนเดี๋ยวเขียนก่อนนะ นัตถิ นะ แบบไหนก็ได้นะแต่ว่าต้องพิจารณาความไม่มีนะ นัตถิ
กินจิ
กิน นัตถิกินจิ กินจิ นัตถิกินจิแปลว่า นิดหนึ่งหน่อยหนึ่งไม่มีพิจารณาความว่าง นิดหน่อยไม่มี จะจับเป็นภายในภายนอกไม่มีหมดเลยนะโยม เราถามว่าเมื่อฌานเกิดขึ้นแล้ว เมื่อฌานเกิดขึ้นแล้วนะ อากินจัญญายตนะฌานเกิดขึ้นมีอะไรเป็นอารมณ์ มีบัญญัติธรรมารมณ์คือ นัตถิภาวะบัญญัติ ไปต่อไหมโยมสุดท้ายแล้วนะ
ไปเนวะเลย
ไปเนวะเลยมั้ย ทีนี้ผู้ที่ฌานลาภีบุคคลที่ได้อากินจัญญายตนาฌานแล้วประสงค์ เนวะ ขั้นสุดท้ายแล้วไม่มีขั้นอื่นต่อไปแล้วนะ ฌานลาภีบุคคลทำไงฮะ เอาฌานเป็นอารมณ์ เอาฌานที่ได้นะเป็นอารมณ์อากินจัญญายตนาฌานเอามาเป็นอารมณ์กรรมฐาน แล้วบริกรรมภาวนาว่า สันติสันตังปณีตังละเอียดปณีต ละเอียดนะโยมเอาฌานนี่มันละเอียดปณีตมาก สันตัง
สันติสันตัง
สันตังสงบนะสงบปณีต สันตัง ละเอียดปณีต ก็คือฌานนั่นเองเพ่งฌานเอาฌานมาเพ่งเอง สันตังปณีตังจนฌานเกิดเรียกว่า
เนว
เนวสัญญานาสัญญายตนาฌาน
อาจารย์คะเราจะไปอรูปานี่คือต้องไปด้วยกสิณหรือว่าไปอาปาก็ได้
เดี๋ยวยังไงนะฟังใหม่
จากที่ว่าจากรูปาไปอารูปาค่ะ
โยมฟังไม่ทันนะ
ทันค่ะแต่งง
คือได้ปัญจมฌานแล้วใช่ไหม
ค่ะหมายถึงว่าได้ด้วยกสิณอย่างเดียวถึงจะไปตรงนั้นได้หรือว่ายังไง
ถูกต้องได้ต้องแต่ว่าถึงปัญจมฌานแล้วนะ แล้วจะขึ้นอรูปฌานขึ้นยังไง
ค่ะ
เพ่งอากาศ
ก็ฌานพีบุคคลต้องเพ่งอากาศนะโยมตามทันไหม
ใจยัง เข้าใจยัง
เพ่งอากาศนะโยม
อานาไม่ได้ใช่ไหมคะต้องกสิณอย่างเดียว
ไม่ได้แล้วโยมมี
จบนะ
อย่างเดียวเลยเนี่ยสี่ข้อน่ะที่มาให้ไว้น่ะ
ค่ะ ค่ะ
ฌานเราบุคคลนะอีกครั้งนะที่ได้ปัญจมฌานแล้วนะประสงค์อยากได้
อรูปฌาน
อรูปฌานนี้ทำไง
เพ่งอากาศ
ก็ต้องเพ่งอากาศโดยบริกรรมภาวนาว่า
อากาโสอนันโต
อากาโสนันโตจนฌานเกิดฌานนั้นไม่ใช่ปัญจมฌานแล้วนะ
ค่ะ
เป็น
เป็นอากาสา
อากาสานัญจายตนาฌาน เข้าใจไหมโยมโยมไม่คุยเข้าใจเปล่า
เข้าใจแล้วค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ
แล้วฌานพีบุคคลที่ได้อากาสานัญจายตนาฌานนะอยากได้วิญญาณัญจายตนาฌานทำไงฮะ
ก็ต้อง
ก็เอา
ค่ะ ก็ต้องเอา
ก็เอา
อากาสา
กาสินุมาเป็นอารมณ์
อากาสานัญจามาเพ่ง
ค่ะ
คือภาวนาว่า
กับ
วิญญาณัง
อา จาร
วิญญาณังอนันตังเพ่งเนี่ยเพ่งฌานที่ได้วิญญาณังอนันตัง วิญญาณังอนันตังจนฌานเกิดฌานนั้นเรียกว่า
วิญญาจัญญายตนา
วิญญาณัญจาย
วิญญาณจายฌานสิเอารวมทั้งสามเลยนะพูดง่ายๆเลยรวมหมดเลย
ฌาน
ได้นะแล้วถามว่าวิญญาณัญจายตนะฌานมีอะไรเป็นอารมณ์
บัญญัติเพ่งบัญญัติ
ไม่ใช่บัญญัตินะโยม สอนขึ้นไปแล้วนะ มีมหคตธรรมารมณ์คือ อากาสานัญจากุศลกิริยาไงพูดรวมๆเป็นอารมณ์ สมมติว่าฌานพีบุคคลที่ได้วิญญาณัญจายตนะฌานแล้ว อากินยังไม่ได้ ทำต่อ ทำไงถึงจะได้
เพ่งบัญญัติ
เพ่งบัญญัติไงโยม เพ่งบัญญัติคือเพ่งความว่างนะ ในโลกนี้ไม่มีอะไรเลย เหลือแต่ข้าพเจ้าคนเดียว <laughs> บริกรรมภาวนาว่านัตถิกินจินัตถิกินจินิดหนึ่งหน่อยหนึ่งไม่มี
ถิกินจิ
เหลือแต่ข้าพเจ้าคนเดียว ในโลกนี้ไม่มีใครเลยเหลือข้าพเจ้าคนเดียวนะ
จะอยู่ยังไง
<laughs> ว่างไม่ใช่พูดถึงความว่างเพื่อได้ฌานไง <laughs> ไม่ได้อยู่คนเดียวไม่ <laughs> แต่ว่าเจตนาเป็นอย่างนั้น ว่าพิจารณาความว่างไง แล้วสุดท้ายก็ได้ฌานจริงๆอากินจัญญายตนะฌานอัศจรรย์ไหมโยม ทีนี้ฌานพีบุคคลที่ได้อากินจัญญายตนะฌานถามว่ามีอะไรเป็นอารมณ์มี บัญญัติธรรมอารมณ์คือนัตถิภวบัญญัติไอ้ที่ท่านบอกความว่างนั้นเป็นสมมุตินะไม่ใช่ปรมัตถ์นะ แต่ว่ามันเกี่ยวข้องกับผู้ที่ได้ฌานเนี่ยมันก็เป็นความละเอียดของท่านเนาะ
นี่ไง นัตถิ
โยมของเล่นอยากได้ไหม <laughs> สั่งนะ
แค่พูดให้ฟัง
อยากได้นั้นต้องทิ้งบ้านไประยะหนึ่งนะ
ไหนคะ
อยู่ถ้ำอ่ะ แล้วก็อธิษฐานเป็นฤาษีเลยนะโยม ลุยเลย
โอ้แล้วจะเวลาไปอยู่ในถ้ำนี่
นะ
จะกินจะอยู่ยังไงล่ะคะ
ฤาษีมีฤทธิ์อยู่แล้วนะ
โอ้
ผมไม่ต้องกินละ
<laughs> ไม่บารมีมีก็เดี๋ยว หาได้
เทวดามาใส่บาตรไงคะ
ใต้ดีก็บวชเป็นพระเลยนะจะได้บิณฑบาตได้นะ
อ๋อ
ดีไหมบวชเป็นพระนี่ไม่ต้องมีหุงข้าวเลยนะมีหม้อหุงข้าวไม่ต้องมีเลย
ดีเจ้าค่ะ มีคนมาถวาย
มีหม้อทิพย์คือบาตรนะ เดินไป ถ้าไม่ทำอะไรเสียหายนะ ยังไงก็ได้ฉันนะ หวังได้เลย อย่างมาอยู่วัดเพยงเนี้ยเดินออกไปเลย ได้นะแต่ต้องไปก่อนนะ เดี๋ยวไปทีหลังเดี๋ยวโยมใส่ประจำเดี๋ยวอดเลย หรือไม่แน่
แล้วที่แบบว่าใส่บาตรอะแบบรับปัจจัยกับไม่รับปัจจัยอันไหนจะมี
คืออย่างนี้นะโยม อาตมาก็รับนะโยม ถ้าอาตมาไม่รับเนี่ยแล้วมาจะมาหาโยมมาสอนโยมได้ไงฮะ
ก็คือมันเป็นความ
ก็จำเป็นไงถ้าถามว่าอาบัติอะไรนะ
ต้องใช้
สมัยใหม่
ปาจิตตี
แต่พอรับแล้ว
ไม่ใช่อาตมาไม่เห็นประโยชน์นะ แล้วถ้าอาตมาจะเลิกทั้งหมดเนี่ยโยมอุปถัมภ์อาตมาได้ไหม
ถ้า
ค่ายานี้
อ๋อ
20,000นะเอา 20,000ตีหมดเลยค่ารถค่าอะไร
ไม่ ไม่อย่างนี้เจ้าค่ะคือโยมจะถาม
แล้วก็ ยังค่าน้ำค่าไฟอีกนะ เชื่อที่โยมอุปถัมภ์ หลายคนที่มาช่วยอาตมาเนี่ยเลิกหมดเลยโยมไม่ไหว ทำไมจะให้ตังค์เยอะนะ
โยมจะถามว่า
จำเป็นให้โยม
รับด้วยความจำเป็นกับรับด้วยความโลภ
เอาโลภก็ไม่พอที
ตอนนี้
ก็รับไปเรื่อยๆก็เดี๋ยวมีข่าวอ่ะ
ก็คือจะ
อันนี้
ชนะแล้วเนี่ย
มาเฉพาะมาใช้จ่ายนะโยมค่ารถค่าอะไรเงี้ยค่าเดินทางเพราะไม่มีโยมอุปถัมภ์เนี่ยให้มาทำไม
แถมงอมแงมแล้วตอนนี้เริ่มมีกรรมฉัน
ไอ้ที่เขาพูดในทีวีในโซเชียลนะ
ใช่ อืม
อันนี้ดีแต่พูดแน่จริงมาบวชดิ
เพราะ ทุกวันนี้มันยังจำเป็น
ทำศึกษาเรียนรู้ก่อน
แล้วอาจารย์เจ้าคุณเบื่อใช่ไหมเบื่อคนพูดเยอะก็เลยทำเป็นไปโมทนา โยมดูความละเอียดของพระพุทธเจ้าดิ เอาละไม่รับ แต่มีโยมฝากไว้ให้อยู่นะ ถ้ามีผิดนะ ห้ามยินดีในสมบัติในทรัพย์ที่โยมอุปถัมภ์นะ กับส่วนตัวเนี่ยไม่ได้เลยผิดหมดเลยโยม ห้ามยินดีในทรัพย์หมดเลย
สตางค์ สตางค์สตรี
แต่ที่เจ้าคุณอาจารย์ทำเนี่ย อาจารย์ที่คุณทำได้เลยมีมูลนิธิไง อะไรๆก็ไปเบิกมูลนิธิได้ไง มูลนิธิสุปฏิปันโน อาตมาไม่ได้เจ้าวาดก็มาเหมือนเจ้าคุณเนี่ย ถ้าเจ้าวาดของอาตมาเหมือนเจ้าคุณนะอาตมาก็อิสระสิ สบายเลย ได้รับปัจจัยโยมไหมเข้ามูลนิธิหมดเลย แล้วก็เบิก แต่ตรงนี้ไม่ได้ฮะโยมต้องอัตตาหิตโนนาโถนะ พึ่งตัวเองนะเพราะนั้นใครพูดเรื่องนี้อาตมาจะบอกว่าถ้าโยมอยากรู้ชัดถ้าเป็นโยมผู้ชายนะมาบวชดีไหม แน่จริงมาบวชนะอยู่ข้างนอกก็พูดอย่างนั้นอย่างนี้อะไร
แต่โยมก็เคยคิดนั่งคิดมองก็เข้าใจนะ
มีปัญหาอยู่ตลอดเลย อาตมาถ้าพูดตรงๆนะ โยมเลิกพูดเรื่องของอาตมาได้แล้วนะอาตมาไม่ใช่ไม่รู้นะแต่มันทำไม่ได้ไง แต่โยมพูดถึงโยมเองอะว่าทำไงจะพ้นทุกข์ได้พูดเรื่องโยมก็อย่าพูดเรื่องพระเลยไม่ใช่พระไม่รู้นะ
ถ้าเป็น
รู้ทุกรูปนะโยมแต่มันทำไม่ได้ทำไง
ถ้าเป็นที่ไม่รับจริงๆก็น่าจะเป็นที่เข้าป่าธุดงค์ไปเลย
ไม่ได้นะโยมค่ารถอ่ะ
ก็ต้องใช้
แล้วจะกลับยังไงฮะโยม
เดินกลับ
โยมมาถามค่ารถกลับไหม ไม่ไหวนะโยมมาไม่เดินด้วยอ่ะ
แสดงว่าที่เป็นอะไรนะที่เป็นกฎระเบียบสมัยโบราณพุทธกาลนี่อาจจะใช้ไม่ได้กับปัจจุบัน
ไม่เจริญในปัจจุบัน
ใช่ไหมเจ้าคะ
แต่พระเจ้าท่านก็เว้นไว้ว่าให้ปรับได้
ก็ ที่พุทธเจ้าทำมาถูกต้องแล้วนะ
ให้ปรับได้
ทีนี้โยมบาสกบริการไม่สามารถอุปถัมภ์พระได้ไง ได้ชั่วคราวโยม ถามว่าตลอดไปได้ไหมไม่ได้ เรามาเจอชั่วคราวมันจะรู้สึกอุปถัมภ์ ตอนที่ไปโรงพยาบาลที่น้อยๆนะ 3,000 4,000 นะได้แต่ถ้าขึ้นเป็นหมื่นนะโอ้โหไม่ไหวนะท่านอาจารย์นะ
โยมก็ไม่ไหว
โยมไม่ไหวแล้วนะ
<laughs> โยมก็ไม่ไหว
ถ้ามาไม่เก็บเอาไว้บ้างนี่แย่นะโยมแล้วใครจะช่วยเรามาไอ้30 บาทรักษาทุกโรคนะ ไม่มีทางโยม ยาไม่ได้อะยาไม่ได้แบบที่อาตมาใช้นะ
ต้องจ่ายให้
เพราะนั้นอาตมาว่า เดี๋ยวอย่างหนึ่งโยมพูดให้ฟังนะโยมอาบัติเล็กน้อยเนี่ย ปลงได้ใช่ไหมแล้วตอนที่มาปฏิบัติธรรม7 เดือนเนี่ยไม่เห็นมีอุปสรรคอะไรเลย ธรรมะขึ้นขึ้นขึ้นตลอดเพราะฉะนั้นโยมไม่ต้องกังวล ถ้าใครพูดเนี่ยเราบอกระวังให้ดีนะไม่ใช่พระไม่รู้นะ ไม่ต้องพูดหรอกพระก็รู้เองอะ เมื่อทำไม่ได้แต่อย่าไปทำใหญ่ๆนะอาบัติใหญ่ๆนะเช่นอาบัติปาราชิกหรือสังฆาทิเศษไม่ควรทำนะ แต่ไม่ใช่อาตมาไม่เห็นประโยชน์นะเห็นแต่ไม่มีโยมอุปถัมภ์ หรือโยมที่นี่ใครอยู่อุปถัมภ์บ้าง ยกมือสิ เดือนหนึ่งหลายร้อยเอ้ย ถ้าจะพูดถึงเดือนหนึ่งก็หลายตังค์นะโยม หาหมอทีก็หน้ามืดเลย แต่อาตมามีฮะโยม ก็โยมอุปถัมภ์นี่แหละแล้วก็ไอ้เนี่ยพัดนะโยมที่เริ่มตั้งแต่150แล้ว มาถึงวันนี้ก็เก็บไว้พอค่ายาฮะโยม ค่ายาค่าเดินทางสบายๆไม่เดือดร้อนโยมเลย แล้วธรรมะที่เอามาได้นี่ก็ไม่เห็นมีปัญหาเลย แล้วเอามาพิจารณาอย่างรอบคอบนะไม่ได้เห็นพระวินัยที่พระเจ้าทรงบัญญัติไว้ไม่มีประโยชน์นะ ยังเห็นอยู่ พระนนท์ไม่ได้กราบทูลถามว่าอาบัติเล็กน้อยบางอย่างก็ยกเลิกนะ ไม่ทูลก็ไม่เป็นไรก็ยังรักษาอยู่ ก็ยังรอเวลาว่าโยมมหาเศรษฐีมาอุปถัมภ์อาตมานะ แล้วอาตมาก็ยกเลิกหมดเลย ใครกล้า ซื้อรถให้คันด้วยนะ คนขับด้วย
น้ำมันเติมด้วย
เติมน้ำมันด้วยนะ อาตมาจะไปท่องเที่ยวทั่วทิศไทย ทั่วทิศประเทศไทยเลยโยม <laughs> ยากนะโยมนะแต่ทุกวันนี้ทำได้นะโยมนะก็เนี่ยทำแบบอาจจะไม่สมบูรณ์นะโยม สมมติถ้ามาทำได้นะโยม เรามาเดินทางแบบนี้ไม่ได้นะ อยู่วัดนะ อยู่วัดเนี่ยอาตมาต้องเสียค่าไฟปัญหาอีกอะ โอ้ถ้าไม่มีโยมทำไม่ได้ฮะโยม ค่าไฟจ่ายเองนะ300 กว่าบาทเดือนละ โยมเข้าใจนะ ใครอยากรู้เรื่องนี้ถามอาตมาดีกว่านะอย่าไปดูในโซเชียลเลยพระเสียหายหมดเลย แล้วก็ไม่พูดถึงพระที่ดีๆเลยที่ทำได้เห็นไหม อาตมาอยากถามว่าอยากโจมตีพระหรือไง ก็อาบัติเล็กๆน้อยๆอย่างโอ้โหตีแหลกลานเลยนะแต่อาตมาถ้าเกิดย้อนถามโยมที่พูดถึงเรื่องนี้นะ แล้วตัวโยมไปถึงไหนแล้ว ยังไปไม่ถึงไหนเลยแล้วจะประมาทได้ยังไง
ส่วนใหญ่คนที่ติอะรู้ไม่จริง
ก็รู้อยู่แต่ว่าแหมมันรู้ละเอียดหน่อยได้ไหมว่าที่พูดไปงั้นแล้วพระทำได้เปล่า แล้วทำไมทำไม่ได้แล้วบอกทำไม่ได้ก็สึกไปแล้วใครจะดูแลศาสนานะอันนี้พูดเองโดยไม่รับผิดชอบอะไรเลยเนี่ย เรามาไม่ตามหรอกนะ แน่จริงมานั่งคุยกันใครเก่ง เอาเรื่องธรรมะเนี่ยมาคุยกันดิ อย่าไม่เอาพระวินัยแล้วรักษาไม่ได้ก็ไม่ได้ก็ไม่ใช่รักไอ้ข้อใหญ่ได้เนี่ยแต่ข้อเล็กไม่ได้
อาจารย์พักผ่อนเถอะกี่โมงแล้ว
กลับบ้านกลับบ้าน
โยมถามอะไร
ข้อสี่แปลว่าอะไรนะคะพระอาจารย์
อ๋อสันตังปณีตังไม่รู้เวลานะ สันตังปณีตังคือนิดหนึ่งหน่อยหนึ่งไม่มี
อ้าวแล้วนัตถิ
ปณีตดีกว่า
แล้วเดี๋ยวก่อน โยมก็เชื่อทำไม
ปณี
นี่โยม
พระอาจารย์บอก
อันเนี้ยนัตถิกินจินี่แปลว่า
นิดหน่อย
นิดหนึ่งหน่อยหนึ่งไม่มี ข้อนี้สันตังปณีตังแปลว่า
ปณีต
สงบปานี สันตะสันติสันตังนี้สงบปณีตังก็ปณีต สงบปณีตนะโยมเป็นความละเอียด ในข้อนี้นะที่พระเจ้าตรัสไว้เนี่ยเหมือนกับว่าจะเป็นสัญญาก็ไม่ใช่จะว่าไม่ใช่สัญญาก็ไม่ใช่ถึงชื่อว่า เนวสัญญานาสัญญา ละเอียดมากเลย ตอนที่พระโพธิสัตว์ได้นะโยมฟังนะ โยม ที่พระโพธิสัตว์ได้เนี่ยโดยพระพุทธเจ้าของเรานะตอนที่ทรงออกผนวชใหม่ๆได้ถึงนี่นะโยม เนวะเลย แล้ว อาจารย์ทั้งสองนั้นเขานิมนต์หมายถึงเชิญ ให้อยู่ต่อให้นิมนต์ท่านอยู่ต่อเพื่อสอนลูกศิษย์ต่อไปไง
ไม่เอา
พุทธเจ้าไม่รับนะเพราะว่ามันยังมีตัวรู้อยู่ไง มันยังตัวรู้ยังไม่เห็นเกิดดับนะ พุทธเจ้าเลยเปลี่ยนใจไปเป็นทรมานไง บำเพ็ญทุกขริยาทรมาน6 ปี เอ๊ะ6 ปีไม่สำเร็จเองพระองค์ก็เลยเปลี่ยนพระทัยเนาะเพราะยุคนั้นสมัยนั้นคนเขาชอบทรมานตัวเอง ก็คิดการทรมานจะทำให้สำเร็จอะไรเงี้ยปรากฏไม่สำเร็จนะโยมตอนหลังก็เป็นเพียงทางจิต ทางจิตนะพระเจ้าพิจารณาอะไรนะ พิจารณาปรมัตถธรรมนะ จิตเจตสิกรูปนิพพานนะโยมรวม ถ้าพูดขยายไปเป็น ธรรมะที่พระเจ้าตรัสไว้คือขันธ์ห้า อริยสัจสี่พอไหม หรือไม่ก็ปฏิจจสมุปบาทเลยฮะ ก็ รวมแล้วได้ทั้งหมดเลยฮะเชื่อมโยงกันได้หมดเลย ไม่พ้น องค์ธรรมไม่พ้นนะโยมไม่พ้นอะไรรู้ไหม จิตเจตสิกรูปนิพพานนะเดี๋ยวโยมเรียนก็จะรู้นะ สรุปได้ย่อได้นะโยมแล้วสุดท้ายย่อเหลือสองรูปกับนาม เนี่ยที่พระองค์ค้นพบนะ แล้วหมายรู้ได้ไงว่าพระองค์ค้นพบอ่ะ หลังจากพระองค์ค้นพบแล้วทรงตรัสรู้แล้วใช่ไหม แล้วก็เสวยมุติสุขโยมไปดูที่เสวยมุติสุขนะ
7 สัปดาห์
7 สัปดาห์มีสัปดาห์พิเศษอยู่สัปดาห์หนึ่งนะ
สัปดาห์ที่สี่
พิจารณาพิธรรมเจ็ดคัมภีร์ แล้วจะให้อาตมาเดาได้ไงว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย ทรง แสดงอภิธรรมที่ดาวดึงส์สวรรค์ แล้วก็ไปหลังจากออกพรรษาแล้วนะ สมเด็จพระธรรมาดาสำเร็จเป็นพระโสดาบัน แล้วก็เลยมาพบพระสารีบุตรแล้วก็เลยแสดงธรรมให้กับพระสารีบุตรนะ พระอภิธรรมให้แก่พระสารีบุตรพระสารีบุตรก็แสดงกับลูกศิษย์ต้อง500แล้วพวกเราได้เรียนตามพระสารีบุตรมารู้อะไรอย่าเรียนตามไม่เอาหรอก เรียนตามพระพุทธเจ้า ก็พระพุทธเจ้าทรงค้นพบไงที่เราเรียนนี่คือปรมัตถ์เท่านั้นนะมีเกี่ยวข้องกับจิตเจตสิกรูปนิพพานนะนี่คือเรียนตามพระพุทธเจ้าไม่ได้เรียนตามพระสารีบุตรนะ พระสารีบุตรไม่ได้เป็นผู้ค้นพบเนี่ยไม่ใช่มานับถือซะนะ ท่านก็ช่วยขยายความมาเยอะแยะในชั้นอรรถกถาเนาะ ขยายมาเยอะแยะเลย แล้วของเราเนี่ยมาถึงท่านนุรุทธาจารย์นะโอ้โหหลายยุคหลายสมัยเนาะ หลังจากพระพุทธเจ้านิพพานแล้ว แล้วก็นึกถึงบุญคุณของท่านพระเจ้าโศกมหาราชด้วยนะ แล้วนึกถึงพระอรหันต์ที่เป็นสมณทูต9 สายนะส่งมาประเทศไทยถึงสุวรรณภูมิแต่ว่าไม่เก่งเรื่องนี้สิที่ส่งมา เหมือนกันแต่ไม่เก่ง แต่รูปที่เก่งนะไม่รู้ชื่ออะไรนะส่งไปที่ประเทศพม่า ผู้ที่เชี่ยวชาญอยู่ประเทศพม่านะโยมอภิธรรมสังหะ
โสนะ
เราก็ได้ประโยชน์ตรงนี้นะ ท่านจะมีประวัติหรือเปล่าว่าที่พม่านี่มีชื่อว่าอะไรนะ
โสนะป่ะคะ
พระโสนะอุตระเนี่ยประเทศไทยแต่นี่ประเทศพม่าเนี่ยไม่รู้ชื่อ เดี๋ยวบางทีจะถามผู้อำนวยการนี่ผู้อำนวยการไปอยู่ที่ประเทศพม่าหลายปี เดี๋ยวต้องถามท่านว่าให้ไปดูต้นต่อดีว่า พระรูปพระอรหันต์ชื่ออะไรนะที่นำอภิธรรมสังหะ สอนอภิธรรมสังหะแล้วก็พระอาจารย์โชได้เพราะว่าได้เรียนรู้ใช่ไหมจากรุ่นสู่รุ่นสืบทอดกันมาแล้วมาเผยแผ่ประเทศไทยจึงได้เรียนอภิธรรมเนี่ย พวกเราได้เรียน แล้วปรากฏพอเรียนแล้วนะไปดูคัมภีร์ ตรงไปเลยไม่มีอะไรน่าสงสัยเลยสำหรับอาตมาเองนะ ถึงจะมีคำพูดของ ที่มีประวัติของพระนุรุทธาจารย์นะแต่งพระอภิธรรมสังหะที่ พระลังกาเมื่อพ.ศ. 900 เนี่ยตรงนี้ครูบาอาจารย์เขาบอกว่าไม่ใช่พุทธวจนะ บางท่านนะ อยากท้าให้มาเรียน ท้ามาเรียนอภิธรรม เรียนเมื่อจุลตีเลย แล้วอาตมาจะไปสอนเอง แล้วจะถามด้วยว่าในตัวท่านมีอภิธรรมไหมล่ะมีอภิธรรมมาสังหารไหมในตัวท่านเองอะจะชี้ให้หมดเลยจะร้องอ๋ออยู่ที่ตัวเราเองมัวไปนั่งยึดคัมภีร์กันอยู่ได้ ถ้าจะยึดก็ยึดได้ไม่เป็นไรแต่ว่ายึดแล้วมาใช้ประโยชน์ได้ว่าละ แต่มายึด เอามาใช้ประโยชน์แล้วก็พูดได้หมดเลยจิตอยู่ตรงไหนตรงไหนบอกได้หมดเลย เนี่ยคือของแท้ จบแค่นี้นะโยม สวดมนต์
วันนี้น้องๆต้องเลยนะกลับบ้าน
อ่ะ